สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะซึ่งเธอเองก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเธอเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็เป็นเด็กน้อยอีกคนหนึ่งที่มาพร้อมกับพรสวรรค์เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็เต็มที่มากๆเลยนะคะแล้วก็มีพรสวรรค์ที่ติดตัวมารวมทั้งความสามารถนะคะทั้งในด้านของการร้องการรำของเธอนะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ต่างปลื้มนะคะแล้วก็ต่างแบบว่าเป็น เอฟ ซี นะคะติดตามผลงานของเธอเนี่ยอยู่ตลอดด้วยความที่อายุยังน้อยนะคะแต่ว่าเก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยต่างเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยไม่ขาดสายเลยแล้วน้องอ๊ะอายเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นลูกสาวของบอสนกพงศกรเลยก็ว่าได้ที่เขาเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ารักแล้วก็เอ็นดูน้องอ๊ะอายมากๆเป็นทั้งครูสอนแล้วก็เป็นทั้งคนดูแลหลายๆเรื่องนั่นเองนะคะก็ทำเอาเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นกันถึงผลงานนะคะของน้องอ๊ะอายเนี่ยออกมาอยู่ตลอดเลยแล้วก็สำหรับน้องอ๊ะอายตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็ยังถือว่าอยู่ในวัยเด็กมากๆแต่ว่าก็เสียสละทำงานด้วยความที่เป็นงานที่เธอเนี่ยรักนะคะแล้วก็ชื่นชอบนะคะแล้วเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าทำงานออกมาเนี่ยได้ดีมากๆหลายครั้งนะคะเราก็ได้เห็นผลงานที่หน้าเวทีของเธอเนี่ยนะคะก็ทำเอาหลายๆคนก็ต่างประทับใจแล้วก็ชื่นชมนะคะในความตั้งใจของเธอนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เราก็จะได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยแบบนี้นะคะออกมาเนี่ยได้ตลอดเลยนะคะยังไงก็สามารถรอติดตามรอพูดคุยกันได้นะคะสำหรับผลงานของน้องอ๊ะอายนั่นเองนะคะแล้วอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะแล้วก็โพสต์ทางแฟนเพจ Facebook นะคะเกี่ยวกับกรณีที่เธอเนี่ยนะคะแบบว่าไม่ได้ขึ้นในการแสดงรำนั่นเองนะคะเธอก็ได้ออกมาโพสต์นะคะหลายๆคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็มีการพูดถึงน้องอ๊ะอายโดยเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่าเมื่อคืนอีหลาไม่ได้ออกลำเรื่องหมดทุกฉากนะคะไม่ไหวจริงๆค่ะอีหลาหลับขอโทษแม่ๆด้วยนะคะก็เหมือนว่าครั้งนี้ด้วยความที่ยังวัยเด็กนั่นเองนะคะการทำงานของเธอแล้วทีนี้เนี่ยนะคะเหมือนว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็ออกมาขอโทษแฟนๆนะคะที่ไม่ได้ขึ้นทุกฉากนะคะในฉากลำเพราะว่าเธอเนี่ยก็คือบอกว่าหลับจริงๆก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนนึงนะคะที่ถือได้ว่าเธอเนี่ยก็รับผิดชอบงานได้ดีแต่ว่าด้วยครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอก็น่าจะไม่ไหวจริงๆด้วยความที่แบบว่า ยังเด็กมากๆอายุยังน้อยทำงานดึกแบบนี้นั่นเองนะคะ ครั้งนี้เธอเองก็ออกมาสารภาพเลยนะคะ ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นกันนะคะ หลายๆครั้งเราก็ได้เห็นแฟนๆเนี่ยส่งกำลังใจให้กับน้องอ๊ะอายเนี่ยนะคะ ไม่ขาดสายเลยเราก็ได้ติดตามกัน แล้วแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนก็ต่างส่งกำลังใจนะคะ ให้กับน้องอ๊ะอายเนี่ยนะคะ ไม่ขาดสายเลยนะคะ ถือได้ว่าครั้งนี้นะคะ ทุกครั้งเธอก็แสดงสปิริตเต็มที่นะคะ ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เธอก็ได้บอกว่าไม่ไหวจริงๆนะคะ ยังไงก็ถือได้ว่าได้ส่งกำลังใจนะคะ ให้กับน้องอ๊ะอายกันต่อไปนะคะ ก็เชื่อว่าครั้งหน้าเราก็จะได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยหลากหลายเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดแล้วก็มีแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ ที่ support เธอเนี่ยตลอดเลยนะคะ รวมทั้งครอบครัวของเธอนะคะ รวมทั้งบอสนกพงศกรที่เรียกได้ว่ารักแล้วก็เอ็นดูเธอมากๆ ถือได้ว่าเป็นลูกสาวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เราก็ได้เห็นกันนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ